สวัสดีครับ วันนี้ ที่ KC.Homemart นะครับเป็นที่จัดงาน ประเพณีสงกรานต์ครับรดน้ำดำหัวญาติผู้ใหญ่นะครับกับผู้บริหารของ KC.Homemart นะครับ โดยมี ญาติมิตรมาช่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นดร.อาจารย์วงศ์คำซาว ท่านอาจารย์ตั้มนะครับ มาช่วยงานนะครับก็เดี๋ยวเราดูบรรยากาศที่อาจารย์ตั้มเก็บภาพไว้นะครับ งานน้อยงานใหญ่มาตลอดครับ ผมจากช่องเสมนาพาม่วนในห้องงานของ World Wide Web เสมนา for you net วันนี้ที่ KC.Homemart นะครับในการที่จัดงานในส่วนของ รดน้ำดำหัว แม่คุณย่าวิไลนะครับยายวิไลยายนางนะครับญาติผู้ใหญ่ของเสียน้อยประธานกรรมการบริหารและก็การรดน้ำหัวผู้บริหารของ
วันนี้เป็นวัน เข้าสู่เทศกาล สงกรานต์นะครับหรือว่า ปีใหม่ไทย
KC Group เรานะครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันนะครับวันนี้เรามี
ตาม โบราณกาลว่าวันนี้ก็เป็นวันสิ้นปี
ญาติมิตร ผู้นับถือกันมาช่วยงานไม่ว่าจะเป็นดร.
ของไทยนะครับพรุ่งนี้เป็นวันปีใหม่ไทยก็ขอ
อาชยะครับวงคำซาว ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ตั้มจากวิทยาลัยเทคนิค
อากาศทะเลปีนี้จะร้อน
อาจารย์ ตระกูลครับอาจารย์ตระกูลคนหล่อนะวันนี้โชคดีมากครับแฟนกลับบ้านระยอง
น่าจะร้อนนิดนึงนะครับ แต่ ด้วยทีมงานของเราเข้มแข็งอยู่แล้วครับจะร้อนยังไงก็กินได้นะครับเครื่องขอให้มีแอลกอฮอล์นะครับ
นะครับ แล้วดูบรรยากาศกันครับขอบคุณครับ
ในการกระทำต่อกันในการปฏิบัติหน้าที่ต่อกันนะครับ พอมาบวกกันเคารพศรัทธาเชื่อมั่นมันก็เป็นความผูกพัน ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ของความ เคารพบูชานั่นแหละมันกลับมาสู่เป็น บารมีแผ่คุ้มครองของพวกเราทั้งหมด สักภาพหนึ่งครับ
นะครูครับ อาวุโสอันดับ2ครับ วันนี้ครับ เฮ้ยอันดับ3นะอันดับ3อันดับ3มีย่าวิไลมียายนางแล้วก็อากูครับอันนะครับผมลดตำแหน่งทันทีครับ <laughs> ตอนแรก <laughs> งาน รดน้ำดำหัวนะครับ